ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับก่อนจะไปถึงช่วงนี่แหละเมืองไทย
ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปติดเกาะกันหน่อยดีกว่า
คุณกิฟต์ ไปเที่ยว ติดเกาะ
ไปเที่ยวเกาะเคยไปไหมเกาะหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูล
ครับ ออกมีชื่อเสียงครับแต่ยังไม่เคยไป
ใช่น้ำทะเลสวยมากเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฉลองวันฮารีรายอนั่นเองของชาวมุสลิมเนี่ยนะคะนี่คือบริเวณท่าเรือท่องเที่ยวปากบาราที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูล
ครับ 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 ครับ
ก็มีชาวมุสลิมจากรัฐปาลิสนะคะแล้วก็เกาะลังกาวีของมาเลเซียเขาก็มาเที่ยวเนี่ยนะคะโอ้โหคนเยอะนะต่อคิวกันเลยขึ้นเรือเนี่ยนะคะด้านของผู้ประกอบการท่องเที่ยวคุณไกรวุฒิชูสกุลเนี่ยท่านบอกว่ายังคงมีนักท่องเที่ยวมาซื้อตั๋วไปยังเกาะหลีเป๊ะเป็นจำนวนมากเพื่อไปเที่ยวพักผ่อนเนี่ยนะน้ำทะเลก็ใสเห็นไหมฮะคนก็สวย
ครับ ครับ เป็นช่วงวันสำคัญของชาวไทยมุสลิม
ใช่ฮารีรายอหรืออีดิฟิตรีก็คือเป็นเหมือนวันปีใหม่อ่ะเหมือนบ้านเราวันปีใหม่ของชาวมุสลิมก็เลยมาพักผ่อนเป็นครอบครัวที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องของการดำน้ำดูปะการังด้วยมีโอกาสก็ไปเที่ยวกันทะเลใต้เนี่ยสวยอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม อ่า ครับเอาละครับส่งท้ายนะครับช่วง
นะคะ นี่แหละเมืองไทย
วันนี้นะครับจะพาไปเที่ยวเขาบอกว่าเป็นสโตนเฮนจ์เมืองไทย
ค่ะ ไปไหนอะ โจนเฮนี่อยู่ที่อเมริกาไม่ใช่เหรอ
ใช่เยลโลสโตนนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องไปไกลถึงนั่นนะครับไปแค่ชัยภูมินะครับจะพาไปรู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่าสวยงาม
ค่ะ
น้องๆเลย
Amazing เป็น Amazing นะคะ
ใช่นะครับมีชื่อว่ามอหินขาวนั่นเองนะครับตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับเป็นกลุ่มหินอายุกว่า175ปีนะครับจะสวยงามน่าเก็บไว้
ค่ะ 175 ล้านปี
175 ล้านปีเอาเมื่อกี้พี่บอกว่า
<laughs> พี่บอกว่าปีเท่าอายุพี่เลยนะ
<laughs> น้อยไปล้านปีนะครับจะสวยงามแล้วก็น่าเก็บเป็นที่ระลึกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามน้องนางน้องไอไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยเรายังอยู่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ซึ่งนางและก็น้องไอจะพามาชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ กันที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคาแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากอีกแห่งหนึ่ง และด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกตา กับกลุ่มหินสีขาวขนาดใหญ่ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังกันในนามมอหินขาวหรือว่าสโตนเฮนจ์เมืองไทย ซึ่งความสวยงามนี้นะคะ เกิดจากธรรมชาติรังสรรค์ผ่านเวลานานกว่า 175 ล้านปีเลยทีเดียวค่ะ มอหินขาวมีกลุ่มหินอยู่หลายแห่งค่ะ กลุ่มหินจุดแรกที่เราเห็นคือ เสาหินขนาดใหญ่ 5 ต้นมีความสูงประมาณ 12 เมตร ต้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ขนาดเท่ากับ 22 คนโอบเลย เสาหินกลุ่มนี้นับเป็นเสาหินที่โดดเด่นที่สุด และเป็นไฮไลท์ของการมาเที่ยวชมมอหินขาวค่ะ โดยกลุ่มหินบริเวณนี้นะคะ เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก การผุพังและการกัดเซาะของน้ำ ลม และแสงแดด ปรากฏเป็นหินรูปทรงต่างๆ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นทางธรณีวิทยาที่หาได้ยากในทวีปเอเชีย มีที่นี่เพียงแห่งเดียวเท่านั้นค่ะโดยตำนานความเชื่อนะคะ เสาหินแต่ละต้นจะมีชื่อและก็ให้พรแก่ผู้ที่กราบไหว้แตกต่างกันออกไป ไล่เรียงตั้งแต่ขุนศรีวิชัยเชื่อว่าให้พรด้านการเอาชัยชนะมาสู่ตน หลวงปู่ฤาษีนะคะ เชื่อว่าให้พรด้านโชคลาภและหายจากความเจ็บปวด หลวงสมชายเชื่อว่าให้พรด้านความมีสง่าราศีหลวงจันทร์เชื่อว่าให้พรด้านยศถาบรรดาศักดิ์และหมื่นสิงขอนนะคะ เชื่อว่าให้พรด้านความก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ
สำหรับใครที่มาเยือนมอหินขาวแห่งนี้นะคะ ก็ต่างมีความเชื่อค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะไปขอพรหินแต่ละต้นนั่นเอง
ใช่ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมหลักเลยค่ะของนักท่องเที่ยวเวลามาที่นี่นะคะ1 ต้นขอได้1เรื่อง
ค่ะ ใช่ อืม
5ต้นก็ขอกันไปเลยค่ะ5เรื่อง
ซึ่งเราสองคนนะคะไม่พลาดที่จะขอไปเรียบร้อยเดียวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ในพื้นที่นี้ค่ะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีก
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไร
ค่ะไปกันเลยค่ะ
โอเคไปกันเลยค่ะ
ถัดจากนี้นะคะยังมีกลุ่มหินที่สวยงามให้เราได้ชมอีกมากมาย คือกลุ่มหินโขลงช้าง หินเจดีย์และลานหินต้นไทรอยู่ห่างออกไปไม่กี่ร้อยเมตรค่ะ รวมไปถึงนะคะจุดชมวิวผาหัวนาค ซึ่งนับเป็นส่วนหนึ่งของมอหินขาว จุดนี้เราจะได้ชมทิวทัศน์ในความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางกว่า 900 เมตรค่ะ โดยหน้าผาหินนี้นะคะ เป็นกลุ่มหินที่ยื่นออกไปเล็กน้อย บริเวณขอบหินจะมีลักษณะปลายหินโค้งขึ้นค่ะ ถือเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิเลย
เฮ้ยมาแล้วแล้ว นี่ในที่สุด
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราสองคนมาท้าความเสียวนะคะ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ค่ะของมอหินขาวนั่นก็คือผาหัวนาคค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะ เมื่อคุณผู้ชมขึ้นมาแล้วค่ะ ก็จะสามารถชมวิวได้ถึง 360 องศาเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะ มาช่วงเย็นๆ เรายังจะได้ชมพระอาทิตย์ตกกันด้วย
ใช่นี่เลย
นี่ นั่นแหละก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ให้มาเที่ยวกันเยอะๆ มาสัมผัสด้วยตัวเองอย่างพวกเราสองคนค่ะที่
ใช่แล้ว
มอหินขาวนะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ แล้วคุณนะคะจะได้รู้ว่าชีวิตนี้นะคะ คุ้มค่าที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ก็เชิญมาเที่ยวที่ชัยภูมิ ท่านจะได้พบกับสิ่งที่ท่านเห็นรูปอยู่จำเจ นะเห็นตลอดทุ่งดอกกระเจียวมอหินขาว นะครับน้ำตกตาดโตน นะฮะแต่ท่านหลายคนไม่รู้ว่านั่นแหละคือชัยภูมิ เพราะฉะนั้นชัยภูมิเนี่ยเนื่องจากมันไม่ไกลห่างจากกรุงเทพแค่320กิโลการเดินทางสะดวกสบายมาก
ค่ะ
นะฮะที่นี่ป่าอุดมสมบูรณ์เหมือนกัน นะครับนะก็มาแสวงหาธรรมชาติใช้เวลา2 วันเนี่ยเที่ยวได้ละ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยฮะเที่ยวที่นี่ใกล้ไม่ไกล ราคาถูกไม่แพง นะฮะและบริการดี เพราะเราพยายามที่จะ บอกกับชาวบ้านว่าจะต้องสร้างมาตรฐาน ที่เป็นมาตรฐานอันเดียวกันและนักท่องเที่ยวรับได้ไม่มีการโกงราคาไม่มีไปโกง แล้วผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับเข้ามาเนี่ยเขายินดีต้อนรับมากเลย